สวัสดีค่ะ ครูฟ้า Cute Arts ค่ะ Cute Arts Professional Eyebrow and Beauty เชียงใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่โฮจิมินห์ประเทศเวียดนามนะคะ กับงาน Global PMU 2022 ค่ะ ในงานนี้นะคะก็เป็นงานเกี่ยวกับการโชว์นะคะจาก master ดังๆ ทั่วโลกนะคะที่มาโชว์ในงานนี้นะคะ มีหลากหลายเทคนิคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาปากคิ้ว hair stroke ต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยมี master มาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าแต่ละ master จะนำเทคนิคอะไรมาโชว์กันในงานนี้เราไปดูกันค่ะ เรียกได้ว่าสุดยอดเลยทีเดียวค่ะ master เนี่ยเก่งมากๆนะคะ มีงานโชว์หลายอย่างเนาะอย่างที่ฟ้าชอบแล้วก็ประทับใจมากเนี่ยก็จะเป็นงานสักปากโดยที่นี่เทคนิคของ master แต่ละท่านเนี่ยไม่มีใครใช้ยาชาเลยนะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยฟ้าก็ได้รับเกียรตินะคะ เป็นกรรมการในการตัดสินคิ้วลายเส้นประเภทสักบนหนังเทียม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศของงานวันพรุ่งนี้กันค่ะ จบกันไปแล้วนะคะกับการแข่งขันสักคิ้ว สักตาสักปากนะคะ แล้วก็ในวันนี้ค่ะ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยเก่งมากๆนะคะ ตัดสินแบบลำบากกันมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็แน่นอนที่สุดค่ะ มันก็จะต้องมี number one ใช่ไหมคะ อย่างตัวครูฟ้าเองนะคะ ที่ได้เข้าร่วมในงานเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคเราได้เทคนิคนะคะ ได้ทริคจาก master เก่งๆ หลาย ๆ ท่านเนาะแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าเราจะต้องนำความรู้แล้วก็เทคนิคตรงนี้นะคะ ไปแชร์ต่อบอกต่อนักเรียนทุกคนของเราแน่นอนค่ะ แล้วใครนะคะที่สนใจอยากจะเรียนนะคะ หรือว่าอยากจะมาใช้บริการกับทาง Cute Arts ของเรานะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ทางเพจ Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง LINE นะคะ LINE แอดนะคะ @QArt หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรนะคะ 0979561424 ค่ะ ติดต่อกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะคะครูฟ้ายินดีให้คำแนะนำแล้วก็มอบความสวยเสิร์ฟให้กับทุกคนเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวไปปาร์ตี้คืนนี้กันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ